คุณจะสามารถพูดว่า สวัสดี ในภาษาสวีเดน ได้อย่างไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก
Hej.
พูดว่า ขอบคุณ ได้อย่างไร
Tack.
พูดว่า ได้โปรด ได้อย่างไร
Snälla.
พูดว่า ขออนุญาต ได้อย่างไร
Ursäkta mig.
พูดว่า ใช่ ได้อย่างไร
Ja.
พูดว่า ไม่ ได้อย่างไร
Nej.
พูดว่า คุณสบายดีไหม ได้อย่างไร
Hur mår du?
พูดว่า ดี ได้อย่างไร
Bra.
พูดว่า แย่ ได้อย่างไร
Dåligt.
พูดว่า ลาก่อน ได้อย่างไร
Hej då.
พูดว่า ชื่อของฉันคือ ได้อย่างไร
Jag heter.
พูดว่า มันราคาเท่าไหร่ ได้อย่างไร
Hur mycket kostar det?
หากคุณชอบโปรดกดไลค์และกดติดตาม เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆได้เลย